อันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับใช้ดีแล้วขับง่ายความปลอดภัยก็สูงครับ
เอาออโต้ก็ง่ายผู้หญิงก็ขาได้นะครับขาได้สบายเลย
ใช้งานดีครับผมกดไลค์ให้
เนาะแถวเยอะอย่างเงี้ยแถวนั้นแถวมือเนี่ยหนูก็มานี่
อันนี้ข้าวนี่ข้ามือเมียหนึ่งสมัครดูมีแน่
ปีใหม่ฟังออกไหม
ไม่ออกค่ะ
ฟังไม่ออกก็ไม่บอกเขาพูดไทยได้
อันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับที่ผมใช้เป็นเกียร์ธรรมดานี้ผมมาทดลองขับเกียร์ออโต้ที่เขาพูดอะจอดกลางดอยอะไรเบรกจะไหลมันก็ไม่จริงครับออกตัวไม่ต้องกลัวว่าเราจะไหลลงเหมืองเกียร์ธรรมดาใช้ดีแล้วก็ขับง่ายความปลอดภัยก็สูงครับใส่ของอะไรก็ใส่ได้เยอะกว่าเพราะว่าช่วงกระบะก็ยาวลูกทรงก็สวยใช้งานดีครับผมกดไลค์ให้
ขาดีอยู่เมื่อก่อนพี่ว่ายังไม่ได้ขานี่ขาครั้งแรกเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยดีกว่าขี้อีกนะไม่ได้หลายโลเกียร์ก็ไม่มีค่าก็ไม่มีต้องเหยียบเบรกแล้วก็ก็เหยียบแต่ข้างเดียวครับขาดีอยู่ครับตอนนี้กำลังฝึกกับรถเนี่ยเอาออโต้ก็ง่ายผู้หญิงก็ขาได้นะครับขาได้สบายเลย อ่ะสู้อ่ะ Isuzu มาแถวแล้วสู้อ่ะแถวน่ะยงหมูเมียดีอยู่น่ะทอยแถวว่าหนูนำเชื่อมือเนี่ยดี
ใครที่ยังไม่เคยขับอยากจะให้เปิดใจลองขับดูแล้วจะรู้ว่าขับดีกว่าที่คิด